สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กะสำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เช้าวันพฤหัสเด้อพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณา จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาด พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง ราคาควายว่าเป็นจังไดพี่น้อง ผมนี่บ่ 32 ลูกแดงๆ นี่บ่
แม่น
ราคาเดียวกันบ่
แม่น แม่น
เพิ่นว่าราคา 32 ราคาเดียวกัน ต่อรองได้ นี่เนาะ มันได้ลูกจักตัวเหรอ ลูกจักตัวเหรอ
ตัวเดียว
ลูกตัวแรกเลยบ่
เนี่ยลูกแรกนี่ ตัวนั้นลูกสอง
โอ้ นี่ตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้สียังห้องๆ นี่
แม่น นั่นลูกตัวที่สอง
สีจำปา
ครับ
แต่ว่าลูกแดง
ลูกแดง
ตัวนี้เท่าไหร่ก็ราคาเพิ่นน่ะ
33 คือกัน
33 อันนั้นก็ 33
ครับ
ราคาฮ้องเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง สูง 104 พี่ละ 104 กว่า แต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าอันนั้นได้ลูกสองแล้ว แต่ว่าบ่สีแดง อย่าส้นเด้ แต่ว่าตัวนี้สีแดงดีเนาะ
แม่น
แดงพี่น้อง
แม่ลูก
ลูกแม่เบิดบ่ล่ะ
ลูกแม่เบิดแดง
ลูกแดงดีอยู่พี่น้อง
เออ เบิ่งลูกมันเนี่ยผม
นี่ลูกเพิ่นงามอยู่ ลูกเพิ่น ลูกแดง
ตัวนั้นลูกใหญ่กว่า อ้วนกว่า
เนาะ อ้วนกว่า แต่ว่าราคาเดียวกัน
แม่น
เลือกเอาเลย อยากได้แบบไหนเลือกเอา ราคาเท่าไหร่ก็ 33,000
ครับผม
ราคาฮ้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยทุย เบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
973
973
9039
9039 พี่น้อง
ครับผม
ได้สนใจเด้อพี่น้องนะ โทรเข้ามาเลยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็งัวงามเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ได้ ของหางใหญ่อันนี้ หางใหญ่
โอ้
นี่จักตัวหางใหญ่ทั้งเจ้า สามเนาะ
โอ้
นี่พี่น้อง หางใหญ่ตัวหนึ่ง มันอยาก อันนี้แกงคักก็เห็นหุงอยู่ดอก อะไรไหนราคามันตัวนี้ เมื่อหางใหญ่ ตัวนี้ไหม ตัวนี้ 18 เพิ่นว่า 18,500 ว่าซั่น เป็นแม่นางเนาะ ราคานี่ฮ้องไว้ต่อได้อยู่พี่น้อง อันนี้เด้ แม่นี่เด้บัดนี้
23
แม่นี่ 23,000 สมแล้วไปนี่
ยังครับ ยัง
ความสูง 130 เท่าไหร่ 35 เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตัวนี้ราคา 23 ยังผสมด้วยพี่น้องเด้อ
แม่สาวครับ
เป็นแม่สาวแม่นาง อันแม่นี่เด้บัด เล่คือดันดีแท้เล่นี่ แม่นี่จักบาทแม่นี่
อยาก17,500
โอ้ 17,500 แต่ว่าเป็นงัวงามเด้อพี่น้องเด้อ งัวงามของห้างใหญ่ ทางเตาง่อยบ่อยู่ไส
เตาง่อยครับ
เตาง่อย เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
08
08
646
646
31
31
653
31653 เนาะ นี่พี่น้องเด้อ ห้อยใหญ่ ห้างใหญ่ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวเลี้ยงงัวงามพี่น้อง โทรเข้ามาเลย มื้อนี้มีงัวงามเลี้ยงหลายตัวอยู่เด้ พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สูงร้อยเท่าใด บ่ฮอด 104 หรือฮอดอยู่ บ่ เท่าใดราคาเพิ่น สองตัวนี่บ่ 30,000 น่ะ โอ้ 30,000 เท่าใดปลายมัน โอ้ เพิ่นว่าฮ้องไว้ 35,000 สองตัวเด้อพี่น้อง ว่ามันตัวเดียวเด้ ท้องว่างบ่ทุกตัวเนาะ เพิ่นว่าตัวนี้ท้องว่าง แต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าสูงแล้วเด้อว่าซั่นตัวนี้ นี่ตัวนี้สูงดีอยู่ตัวนี้พี่น้อง ราคา 35,000 บ่แม่นตัวเดียวเด้พี่น้อง ทั้งสองนี่เด้ แต่ว่าเพิ่นว่าตัวนี้สมแล้วแล้วว่าซั่น ยังรุ่นเอาพี่น้อง แต่ว่าตัวยังบ่สม งัวก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ เป็นงัวสีดีอยู่พี่น้อง แข้งขาก็ดีอยู่ 35,000 ราคาฮ้องต่อได้เนาะ ห้อยยงเบอร์ติดต่อเบอร์
088
088
44
44
73644
73644 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงสนใจ หรือว่าอยากสอบถามราคาเพิ่นนำเพิ่นก็โทรเข้ามาเลย หาห้างยงเพิ่นพี่น้อง แม่นี่โน่มันลงเหรอ แม่ม่าน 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 ของไผ ของไผล่ะแม่นี่
ของผมครับ
โอ้ ม่านจักเดือนแล้วนี่
วันที่ 1 กำหนดคลอดครับ
โอ้ วันที่ 1 กำหนดคลอด
วันที่ 1 กำหนดคลอด
ม่านแก่แล้วพี่น้อง
แม่นครับ
ปีใหม่นี่เนาะ
แม่น
โน้มลงแล้ว สูง 104 เกือบ 104 พุ่น
135 บวกเลย
135 บวกเพิ่นว่าความสูง ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะ
29,000 ครับ อยาก
เพิ่นอยากได้ 29,000
ครับ ส่ง 100 โลเลยครับ
เพิ่นว่าราคานี่ต่อรองได้ ส่งได้อีก 100 กิโลเนาะ มาจักตัวมื้อนี่
นะครับ
มาจักตัวล่ะ
มาหกครับ ขายไปแล้วสาม
ขายไปแล้ว เหลือตัวนี้เนาะ นี่พี่น้อง 29 เพิ่นว่า
ครับ วันที่ 1 กำหนดคลอด
เนาะ
กำหนดคลอดวันที่ 1 ครับ
วันที่ 1 ก็คลอดแล้ว ใส่อีกตัวหนึ่ง ตัวเถิกหรือแม่
แม่ครับ
โอ้ แม่นางบ่ นี่บ่ โอ้ แม่นางแม่สาวพี่น้อง
แม่ครับ มาขาย
แม่นาง โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้งัวเลี้ยงเขาหลายอยู่ แม่สาวแม่นี่งามดีพี่น้อง ความสูงก็ 135 บวกๆ เลย พี่น้อง เท่าใดล่ะแม่สองแม่นี่ แม่ละ
ตัวนี้ระวังเด้อ ระวังเด้อ ตัวนี้ 19,500 ตัวนี้ 20,500 ครับ
โอ้ 19,500 ตัวหนึ่งพี่น้อง 19,500 กับ 20,500 เป็นแม่นางสองแม่นี่เนาะ
แม่นางงามๆ 20,500
20 กับ 500 แม่นี่เนาะ นี่พี่น้อง ยาวๆ เลย
ขายได้ ขายได้
ราคาขายเด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรอง เอาเบอร์ติดต่อครับ เบอร์
086
086
240
240
4753
4753 เนาะ
เบอร์ตากล้องเด้อ
เบอร์กล้องเก่าๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง
อันเราจะซื้อจะขายกันเขาจะซื้อไปเลย โอ้ย มันบ่แม่น เอาขนาดนั้นครับ 2,500 จะขายได้บ่ บ่ได้ ไป ไป เอา 2,500 ไปจบไป
แม่ลูก
แม่น
2,000 12 12,500
ขายค่อยมื้อนั้นน่ะ มันบ่ได้เป็นแบบนี้แม่ มันอ้วน
แม่ลูก
ไป ให้ค่อยจะไป 2,500
แม่ลูก แม่ลูก เขาเจ้าต่อราคากันอยู่พี่น้อง
มันบ่กายกับงัวยังน้อยเนาะ เจ้ากับแม่กับพี่แล้วกันเนาะ
ให้ 2,500 ละ
มันบ่หลุดดอก
12
โอ้ย มันบ่แม่นดอก
12,500
โอ้ย เจ้า ปักเป็นอันนี้ เจ้าอันนี้กับพันกันเลย ไป ไป น้อย
เจ้าต่อกันอยู่พี่น้อง มันต้องใช้ราคาเดียวกันสองแม่
เพิ่นยอมรับจังหวะ
โอ้ เพิ่นจะได้ 14,500 แม่ลูก 14,500 แต่ว่าในห้อยเพิ่นให้ 12 12,500
เดี๋ยวเลยประสานกันนะ
ตัวรูปบ่เอานำ ตัวใดเอานำอยู่ติ อยู่แต่ว่ามันเขาเจ้า เจ้าของเขาเจ้าจะไปใส่ดอก นี่พี่น้อง มันบ่เห็นเจ้าของ มันม่านแท้อยู่นี่ แน่มึงเจ้าของมันอยู่ บ่เห็นเจ้าของมันแท้เลยนี่ แม่ลูก แม่ลูก ลูกแม่
ลูก ลูกแม่
ของไผล่ะ แม่ ของห้อยศักดิ์ หิวด่วน ครับ จักตัวเหรอ ครับ สวัสดีครับ
ห้าตัวครับ
ห้าตัวนี่จักบาทนี่
พวกนี้ เอิ้น 19 ครับ
นี่บ่ สีเหมือนกันนี่บ่
ครับ ครับ
โอ้ 19 อันนี้แม่ลูกนี่ฮ้องไว้ 19 พี่น้อง 19,000 19,000 เอาห้าตัว ตัวหนึ่งไปใส่ท่าน
หมดนี้เอา 35 ได้บ่
โอ้
เอาตัวเดียวนี่ใช่ป่ะ
ได้แล้วคือว่าห้าตัวซั่น
สี่ตัว
โอ้ สี่โคม อันตัวนั้น 19 พี่น้อง 19 19 ตัวลูกขาวนี่จักบาทล่ะ จักบาทลูกขาวนี่
ตัวนี้
ลูกสีขาวนี่
ตัวนี้ 16,500 ครับ
ฮะ
16,500
โอ้ 16,500 อันนั้น 19,000
อันนั้น 19,000
โอ้ ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
ห้อยสัก ห้อยสักนี่แบบแม่นบ่
ครับผม นายห้อยสัก
ห้อยสัก
มดตะนอยงัวซิ่ง
มดตะนอยงัวซิ่งเนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์
082
082
114
114
6628
6628 เด้อพี่น้องเด้อ บ้านงิ้วดอน บ้านงิ้วดอน ห้อยสัก มดตะนอยงัวซิ่งเพิ่นว่า แม่ลูก ราคาต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง งัวเลี้ยงห้อยเวียดนาม มาซื้ออยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันอำเภอพรรณนาพี่น้อง บ้านหลักเจ็ด อำเภอพรรณนา จังหวัดสกลนคร แต่ว่าหันบ่มีนั่นพี่น้อง บ่มีงัวหลายปานใด เอาขายไผละตะอ้วนนี่
ขายเวียด
จักบาทนี่
30,000 ครับ
โอ้ 30,000 เพื่อขายให้เวียดพี่น้อง 30,000 สิบ่ใหญ่ปานนี้
30,000
30,000 ว่าซั่น โอ้ เวียดบ่ได้หลายเนาะมื้อนี้เนาะ 30,000 แต่ยักตัวแล้วเวียด เดี๋ยวควายสามตัว
ควายสามตัว สี่ตัว
งัวก็สองตัวนี่
30,000 บ่อ้วนนี่
30,000
30,000 แม่นอยู่บ่
แม่น
โอ้ ราคา 30,000 เพิ่นว่า ขายเวียดนามพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ส่งสิบ่ได้หลายดอก
อันนั้นนี่
จักบาทอะยายนั่น เก้า เอาเวียดเอาอยู่สบายจ้อยๆ น่ะ โอ้ย เวียดบ่เอาหรอก บาททำนี่ 29 เอาบ่ฮอด 30,000 โอ้ บ่ฮอด 30,000 พี่น้อง ว่า 29 ว่าซั่น โอ้ย 29 แม่บักใหญ่พี่น้อง 29,000 เวียดนามซื้อ แต่ว่าเพิ่นเอาแต่ไซส์ใหญ่ๆ เด้ เวียดนาม ไซส์น้อยบ่เอา ฮ้องไว้
ราคาฮ้องไหน
ฮ้อง 22 แม่นั่นเด้ แม่นั่น
แม่นี่เจ้าของไผ
โอ้ ฮ้องเฮาบักเถิกนี่เนาะ มีจักตัวของเฮา
สองตัว
อันนี้ 22 อันนี้เด้บัดนี้ 15 อันนี้แม่บ่นี่
ครับ
มันมีลูกแล้วไปนี่
ยัง
โอ้ ยังบ่สมเนาะ ราคา 15,000 ต่อรองได้ อันนี้ 22 ครับ ราคาต่อรองได้ เบอร์ติดต่อเบอร์
08
08
78
78 666 666
263
263 พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
เงินได้นะครับ
โทรเข้ามาเลยพี่น้อง
ตอนนี้มีการจ่ายเงินแล้วนะครับ
โทรเข้ามา เอาได้อยู่เนาะ แม่เบิดตัวละนี่เนาะ จักบาทละนี่
ตัวละสี่
ตัวละ 4,000 โอ้ ตัวละ 4,000 เป็นงัวไทยเนาะ งัวไทยพี่น้อง ตัวละ 4,000 เพิ่นว่า สองตัวนี่ก็ 8,000 คือบ่เอาเหล็กออกซะก่อนล่ะ โอ้ย ออกก่อนให้เหล็กเนี่ยมันสิเจ็บตีนมัน เป็นงัวหน่อยพี่น้อง เอาออกก็เล็กแต่มันเจ็บตีนมันดึงออกมันลื่นคือบ่เฟื่องเส้นเนี่ย มันบ่มีเฟื่องมันก็ลื่นเลยเนาะ นี่พี่น้อง ตัวละ 4,000 ราคาห้องหรือราคาขาย
ราคาขายราคาห้อง
โอ้ห้องยังสิต่อได้อีกเด้เนาะ ต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักงัวหน่อยใส่หน่อยๆจังซี่
เออ
ก็โทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์ใดล่ะ
098
098
208
208
2เท่าไหร่กระตุก
208อะไรดิ
208
เดี๋ยวอีกยุคสุดท้าย
2 อีก
สุดท้ายเลขสุดท้าย
098 208
เออ
อัน2อีก
2
2อีก
2
2ตัวเดียววันมามากกับ388
2 388
ใช่
โอ้ <laughs> เลขมาทีละตัวพี่น้อง
ลืม
<laughs> เลขโทรศัพท์มาทีละตัว โอ้เพิ่นว่าตัวละ 4,000 ราคาห้องเพิ่นว่าต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
7 เดือนครับ
นี่นางหน่อย7 เดือนลูกบอกยังฮะ
ลูก68ครับ
โอ้ลูก 68 KF68 พี่น้อง
ลูกเก็บ 68
งามๆเลย ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะ
เปิดไป17,000ครับ
โอ้ 17,000 พี่น้อง ราคา 17,000 ลูก68ราคาต่อรองได้อันเล่ได้แม่นบ่ บ่แม่นเนาะมาจากตัวเฮา
มาสองเหลือตัวเดียวเนี่ยครับ
โอ้เลี้ยวตัวเดียวนี่เนาะพี่น้องห้อยเอกเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเบอร์
080
080
609
609
0793ครับ
0793พี่น้องผู้ใดต้องการอยากได้จะโทรเข้ามาด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ ฟังนี่ก็ง่วงงามคือกันนี่พี่น้อง นี่มีง่วงงามอยู่ ทั้งไฟผู้ตัวนี้ก็ได้ ของไฟเขาไว้ได้นะ เฮาบ่
จ้า
จักบาทละนี่ มันเป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกลูกมันตัวนี้
ลูกตัวนอกคุณบ่โอ้แม่ลูกลูกตัวนอกคุณเด้อพี่น้องเด้อตัวนอกอ่ะ แม่ลูกหลายไปเลยแม่ลูกนี่
28,000จ้ะ
เพิ่นว่า28พี่น้อง28,000ตัวนั่งนี่เด้แม่นั่งนี่เด้17อันนี้28,000นี่แม่ลูกพี่น้องนี่ นี่แม่กับลูกนี่ ตัวนี้เนาะ17เนาะ
จ้า
นี่แม่สาวหน่อยเพียงงามๆเลยพี่น้อง ราคา 17,000เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมามีอีกตัวบ่ มีอีกแม่หนึงเนาะ แม่นี่จักบาทแม่นี่
แม่นี่ก็17,000
17,000คือกันเนาะ เพิ่นว่าราคา 17,000คือกันแม่นี่พี่น้อง 17,000ราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเบอร์
092
092
540
540
6725
6725พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อยองยุงกันแล้วบาดนี้ อ้าวนี่แหละสายนี่แหละสายโหดคืออะไรนี่ ไปขึ้นรถ หลีกเด้อหลีกเด้อหลีกทางเด้อ มันอยากดิ้นอยู่ในงัวตัวนี้ งัวแท่งเข้าใหม่ มันอยากเอาอยู่ในแท่งเข้าใหม่ ไปไปมันแท่งเข้าใหม่ ไปไปไปดึงไป ไปไปง่ายๆพวกละไปขึ้นรถน้ำเพิ่นพุ่น เพิ่นจะพาไปเที่ยวเชียงเนี่ย
ลงมาเลี้ยงละขึ้นไปรถ
มันญาติตัวใหญ่บ่บ่ลงดอก 3,500
เออไอ้ขาย3,600ไปเดี๋ยวก็เอาน้ำร้อยเดียวนี่
โอ้ ซื้อเอาแต่ลูกมันแม่มันบ่ได้เอา ห้อยฝนซื้อ 3,500เอาแต่ลูกมันคุณตัวนึงจูงไปคุณยู่ดากไปคุณ
เดี๋ยวว่าควาย
พี่น้อง
ยากกว่านี้นะ
งัวน้อยก็ขายดีได้พี่น้องงัวน้อยก็ตะได้ <laughs> เฮ้ยพี่น้องคุณขายให้เขาเจ้าแล้ว 10,000 ว่าซั่น โอ้ บ่ได้ตัวน้อยไปเลยเด้ เนาะ บ้านดุงเอาไปติ เพิ่นว่าขาย 10,000 ว่าซั่นพี่น้องนี่ตัวแม่ หัวแม่แม่ได้จักบาทอ่ะนี่
อันนี้คู่นี่มันราคาห้องอยู่24ครับ
โอ้สองตัวนี่
ราคาห้องอยู่
เพิ่นว่าห้องไว้24แต่ว่าตัวแม่บ่ทุกตัวเนาะ 24,000อันนี้ลูกตัวไหนสันตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวนี้ครับ
โอ้นี่เนาะนี่ลูกมันพี่น้องแม่ลูกนี่จักบาทแม่ลูกนี่ โอ้ 15,000นี่พี่น้อง อันนี้แม่ลูกนี่ 15,000เพิ่นว่า ราคายังต่อได้อันแม่เดียวนี่เด้อสัน โอ้17เนาะแม่นี่เนาะ เพิ่นว่าแยกลูกไปแล้วเหลืออยู่17ราคาห้องเนาะ ต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อห้องหอยแก่เบอร์ติดต่อเบอร์
081
081
385
385
6575
6575นี่พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาพี่น้อง โทรเข้ามาเลย เป็นแม่นางแม่นางพี่น้อง 9,000บ่นี่
9,500ครับ
9,500เอามันตัวบอกไง
มีกำไรก็ขายบ่มีก็บ่เอา
โอ้มีกำไรขายเลย
ให้มาให้เท่าไหร่อย่าเว้าได้ให้20
11,000พุ่นเลยเนาะ
บาทบ่สู้
กำไร20 บาทบ่ขายได้เนาะ
ครับผมซื้อ
เอ้ามันใหญ่เลย9,000เนาะ ไปขึ้นรถเจ้ารถเมื่อเขียงเจ้าพุ่น ไปไปไป เพิ่นว่า 9,500ว่าซั่น โอ้
เมื่อกิน
โอ้จักบาทละซื้อเดิน
คือเพิ่นเป้
1,800
ตะมูยังตัวละพัน
โอ้ 1,800เนาะหมูตัวละพันอยู่ใส่แม่มันดิ เอาแม่เพิ่นขายบ่แม่มัน
เมื่อได้12
แม่มันนั่น ลูกนี่ 1,800โอ้นี่พี่น้อง
แม่อีก
1,800เพิ่นเขาเจ้าขายลูกมันเจ้าเอาแต่ลูกมันบ่ โอ้แม่มันไม่เพื่อเอา ตลาดโอ้ครับ ว่าเนื้อขายดีพี่น้องเพราะว่ามันมีเวียดนามเข้ามา กับเขียงเนื้อกับเขามาพี่น้องราคางัวก็ตึงๆจังหน่อยอยู่ ขึ้นสำหรับงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อราคาขยับงัวเนื้อ ช่วงนี้ราคางัวเนื้อก็ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้องขึ้นอยู่ แต่ว่างัวเลี้ยงยังคือเก่าขึ้นแต่งัวเนื้อพี่น้องขึ้นก็ขึ้นไส้น้อยได้บ่ได้ขึ้นไส้ใหญ่ได้พี่น้องงัวเลี้ยงขายบ่ออกพี่น้อง งัวเลี้ยงบ่ได้ขายแต่ว่างัวเนื้อได้ขายดี งัวเลี้ยงบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อคนเลี้ยงบ่ค่อยมีเขาเศร้าเลี้ยงงัวเลยพี่น้องเขาหันไปเลี้ยงได้งัวเต็มรถแล้วก็บ่อยู่เด้อบ่เนี่ยไปอาลานแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เวียดนามไปแล้วพี่น้องเวียดนามไปแล้วออกไปแล้วพี่น้อง เมื่อบ้านเขาเจ้าคนเราเอาแกงัวคนไทยไปขายประเทศนอก
แปดห้องไว้ครับ
สี่ตัวนี่นั่น
ครับ
นี่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงเนาะ ลูก
47,000เอาเจ้าก่อนปามลบหลายโพด
58,000สี่ตัวลูกแม่เบิดบ่
ลูกแม่ครับแม่นั่นสมแล้วพ่อ
โอ้แม่นี่ก็สมเรียบร้อยเนาะนี่พี่น้อง
สมสติงเล่
เพิ่นว่าสมไปแล้วมันเป็นงัวลูกแรกบ่
ครับ
ลูกแรก ลูกแรกเบิดทั้งสองพี่น้อง ลูกแรกเบิดทั้งสองนี่ลูกนี่ตัวนี้งามเนาะ
ครับ
โอ้ราคาเดียวกันบ่
คนละราคาครับ
อันนี้คมเท่าไหร่
ตีร่วมตอนนี้
โอ้ตีร่วมไปเลย จังแยกเอาเนาะ
ครับ
ร่วมไปเท่าไหร่ร่วมไปนี่
ร่วมไว้58,000ครับ
58,000ราคาร่วมเนาะ
ครับ
ราคาแยกจังมาแยกอีกทีนึงแต่ว่าราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่
ต่อรองได้ ครับ ต่อได้ครับ
เบอร์ติดต่อครับเบอร์
092
092
860
860
9601ครับ
9601เด้อพี่น้องเด้อห้อยทงไส้พี่น้อง ผู้ใดจะได้งัวเลี้ยงละโทรเข้ามาด่วนๆพี่น้อง
ลูกเอากับฟังลูกนี้ ว่า200แล้วโพ
ค่ากันร้อยเดียวนั่นเอง
ย่อมจังได๋นี่
จะเผาย่อมไม่หลาย
ฟังลูกนำว่าแม่แล้วมีแต่อีโพแต่งเรื่องเบิดบาทนี่ให้ลูกแต่งนี่แม่นอเพชรพญาโพ เอาหันละโพ
เอาไหมผู้
บ่แม่นรถค่อยบ่ได้มารถสาย225อุดรขอนแก่นคุณมันไกล เอาหันละโพ
เอาโลดเอาโลด
ย่องมองได้สิจ้าจะถือเขาเจ้าเขายังบ่ย่องเจ้า
จะเผาย่อมไม่หลาย
เอาเมื่อใส่หนึ่งจะสิมือใส่บ้านพักเขาพูหรือมือใส่เดี๋ยวนี้แล้วเขาเพิ่มบอก ดวงว่าไฟสักภายในมือก็ได้
เอาย่องกัน
โพโพโพคอกันโพ
ฆ่ากันร้อยเดียวเนี่ยบ่เนี่ย
เข้ากันยังคอเจ้า
ฮะ ฆ่ากันเจ้าบาทล่ะ
คอเจ้าบ้านนี่ไป
ค่ากันอยู่100
ร้อยเดียว
บ่เอา200ละโพแล้ว
เงืดจ่ายอยู่
โอ้ย 300กับ200
โอ้ย ให้รู้ไว้ซาเนี่ยไอ้พวกเอ้ย
ยังอีร้อยเดียวได้เลยค่ากันอยู่
เหลืออยู่ร้อยเดียวคนละเครื่องไปยังล่ะ
ฆ่ากันซ้ำนั้น
เอาคนละ
เอา
อย่าเผา
ครึ่ง
50 บาทคนละ50 บาท
อย่ามาสวนนะ หลายคนแฮะ
เอางัวเจ๊ใจเลย
ตัดสินให้เพิ่นแหน่ตัดสินให้เพิ่นแหน่
กับปันกัน
เอา ได้การมาเลย ไป ที่200เอ้ย200เลี้ยงบ่ค่อยดีไปสถานการณ์เนาะ
ครับบ่ได้ปานใดครับ
คนเป็นไดเขาบ่อยากเลี้ยง
จักจังว่างัวถึก
เขาว่ามันถูกบ่
จักแล้วครับ
เนาะ เขาเจ้าว่ามันถูกแล้วบ่อยากเลี้ยงงัวเนี่ยงัวมากมันเคยซื้อพี่น้องงัวเลี้ยง
ตัว10 20อีกสองไงตัว30,000
เนาะ ตัวบักใหญ่นึง หันมาเล่นงัวเนื้อไปยังเฮาบ่ขายงัวเนื้อไปยัง
ซื้อว่าเป็นครับ
บ่เป็นเนาะ โอ้เฮาเคยเล่นแต่งัวงาม
จังใจเย็นงัวงามครับแต่ขายแต่เฮิง
โอ้ เนาะ
เขาได้ขายครับ
แต่ว่าโดนๆได้ขายทีนึงแต่ว่าได้ขายอยู่
แต่คุ้มอยู่ครับ
แต่ว่ามันโดนก็คุ้มอยู่เนาะ
ครับคุ้มอยู่ตัวละ 3-4 พันหมดแล้ว
โอ้ตัวนึงนั่นน่ะ
ทำเลี้ยงเฮิงครับจักหน่อยใจเย็น
แต่ว่าก็ต้องใส่เวลาแหน่จักหน่อย
ตอนนี้เลี้ยงน้อยเศร้าหา
เนาะ
หาซ้ำมึงพอแล้วตอนนี้
เนาะ
เลี้ยงน้อยครับ
มันบ่จอดจัดคืองัวเนื้อเนาะ
คนเนื้อ
งัวเนื้อเขาเจ้าซื้อมาได้ขายเลยแม่นบ่
ขายเลยครับเขาเล่ม
เพราะว่าเขาเจ้าก็เล่มตัวละ100 200เนาะ
เล่มไป
400 500แต่ว่างัวเลี้ยงเขาก็ต้องเอาใส่เอาหนักๆเอาเนาะ แต่ว่าก็ได้คือกัน
งัวงามงัวเนื้อ
งัวงามงัวเนื้อพี่น้องช่วงนี้ก็
หางัวเลี้ยงบ่งัวเนื้อครับ
ไปยากอยู่
งัวเนื้อ
นี่มีแต่คนหาถามมาแต่งัวเนื้อไปก็ได้ ถามหาแต่งัวเนื้อเนาะ
ผมมีแต่งัวเลี้ยงครับ
งัวเลี้ยง งัวเนื้อต้องมาแต่เด้อนี่ ธ.ก.ส. บ่
นี่ ธ.ก.ส. เงินล้าน
โอ้เงินล้านแน่คนบ่มีเงินหรอกเขาเราบ่ซื้องัวเนาะยายเนาะ เอามาสองตัวยังบ่ได้ขายอยู่นั่นบอกของยายนั่นพี่น้องสองตัวนั่น
งัวเลี้ยงยัง
จักบาทละยาย
14 สองตัวละ
งัวเนื้อบ่ ตัวละ 7,000 หนึ่งตัว
ตัว 7,000
นั่นเนาะยายจอยพี่น้องตัวละ 7,000อันนี้ได้แม่นเฮาบ่นี่
จักของไผ
โอ้
ของเรา
งัวเนื้อนี่ขายอยู่แต่ว่างัวเลี้ยงยังบ่ได้ขายเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่า 7,000ยายจอยว่าตัวละ 7,000ว่าซั่นมีแต่ดูกของหลายแท้ 14,000ราคาห้องราคาขายก็สิวาง 13,000 12,000นี่ล่ะพี่น้องมันดูกเนาะมีแต่ดูก